ไหวเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อจาก 548 คนเพิ่มเติมไหมคะ
เรื่องตัวเลขยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
เรื่องหนึ่งที่ต้องเรียนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบก่อนก็คือว่า เมื่อคืนเนี่ยได้ผมแถลงไปเนี่ยมีบางประเด็นเนี่ย ต้องขออภัยกับการใช้คำพูดในเรื่องเกี่ยวกับการ พูดถึงวัคซีนด้วยคือผมไม่ได้หมายความว่าวัคซีนไม่สำคัญนะ
อ๋อ ค่ะ
ว่าวัคซีนเนี่ยสำคัญแน่นอนแล้วชีวิตคนทุกคนเนี่ย สำคัญอย่างมากเลยเพียงแต่ว่าวัคซีนเนี่ยมันต้องใช้
อืม
ระยะเวลาแล้วก็คิดว่าพอวัคซีนจะ
ค่ะ
เรามีโอกาสได้ใช้กว่าจะมาถึงเนี่ยอาจจะ กลางปีหน้านะฮะเพราะฉะนั้นจึงเป็นการบอกให้ท่านผู้ชมได้รับทราบว่าการป้องกันการกระจายโรคและออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นในสถานการณ์เช่นนี้เนี่ย ก็จึงหนีไม่พ้นในเรื่องเกี่ยวกับหน้ากากอนามัยเรื่อง
อื ม
การ ใช้เจลล้างมือการตั้งจุดคัดกรอง
ค่ะ
ซึ่ง ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในช่วงที่ยังไม่มีวัคซีนเพราะฉะนั้นผมเองในฐานะผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยการเลือกใช้คำพูดให้เหมาะสมกับการแจ้งข่าวสารเนี่ย จึงถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากแล้วก็อาจจะทำไม่ถูกต้องหรือใช้คำพูดไม่ถูกต้องในเมื่อคืนนี้นะฮะก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วย
อาค่ะ
ก็ในส่วนของสมุทรสาครเนี่ยเราจะปรับปรุงการทำงานเราพร้อมรับคำติชมนะฮะจะเป็นคำติ ยิ่งดีใหญ่เราจะได้ช่วยกันแก้ไขเพื่อ ผ่านวิกฤต ใน เรื่อง covid-19 เนี่ยให้เร็วที่สุดครับ
ค่ะ
เนี่ยนะคะต้องบอกว่าเมื่อคืนหลายคนฟังมันมีหลายประเด็นที่ท่านจะต้องแถลงนะคะก็เข้าใจแต่ว่าส่วนหนึ่งหลายคนเข้าใจชัดเจนนะคะว่าตอนนี้หน้ากากอนามัยเนี่ยสำคัญที่สุดแล้วนะคะแต่ว่าย้อนกลับไปที่เรื่องของการแถลงเมื่อคืนสักนิดนึงค่ะท่านผู้ว่าคะส่วนใหญ่ท่านบอกว่าเป็น
ค่ะ
ครับ
แรงงานชาวต่างชาตินะคะเป็นแรงงานต่างด้าวมีจำนวนคนไทยที่อยู่ในนี้สักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์หรือกี่คนคะที่ติดเชื้อ
ก็มีสักประมาณ 10% ฮะ
10%
10% ครับผม
ค่ะ
อืมค่ะทีนี้เนี่ยที่มีข่าวออกมา
ทีนี้เราต้อง
ค่ะ ค่ะท่านผู้ว่าเชิญค่ะ
เรียนกับคุณกรสุมากับคุณพิญญดาตรงๆนะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาคัดกรองเนี่ยเราได้รับความอนุเคราะห์จากทางแรงงานต่างด้าวอย่างดียิ่งเลยต้องขอบพระคุณทางแรงงาน ผู้ใช้แรงงานทุกคนด้วยเพราะว่าการคัดกรองอย่างเงี้ยถ้าทุกคนมองแต่ห่วง
ค่ะ
ตัวเองแล้วก็ไม่ได้ห่วงถึงคนอื่นเนี่ยก็อาจจะหลบลี้หนีไปที่ไหนที่ไหนไม่ยอมเข้ามาดำเนินการเพียงอันนี้เราเพียงแต่ขอความร่วมมือ
อืม ค่ะ
ทุกท่านเนี่ยก็ได้ให้ความอนุเคราะห์อย่างดียิ่งซึ่งผมเองในนามของจังหวัดสมุทรสาครเองเนี่ยก็ต้องกราบขอบคุณไว้ในโอกาสนี้ด้วยและอีก
ค่ะ
อ๋อ
ประการสำคัญเนี่ยที่ต้องเรียนให้ทางสาธารณชนได้รับทราบก็คือว่า ทางแรงงานต่างด้าวเนี่ย นอกจากจะเป็นกำลังหลักสำคัญในการพัฒนาจังหวัดของเราเรื่องเกี่ยวกับแรงงานตาม โรงงานอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยส่วนที่สำคัญในการป้องกันโรคเนี่ยคือเราไม่มีอสม.เหมือนกับคนไทยทั่วไป
ค่ะ
ทางจังหวัดเองก็เลยตั้งสิ่งที่เรียกกันว่าอสต.คืออาสาสมัครต่างด้าวซึ่
อ๋อ
ค่ะ
งไม่มีค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้นเลย
ก็เป็นจิตอาสา
ทั้งแรงงานต่างด้าวทั้งหมดเนี่ยก็ช่วยกันพยายามทำให้ สุขภาพอนามัยเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญการป้องกันดูแลตนเองเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญครับ
ค่ะ
อืมค่ะทีนี้มีรายล่าสุดคือหญิงชาวกรุงเทพเนี่ยที่ไปซื้ออาหารทะเลที่มหาชัยนะคะแล้วติดเชื้อ covid-19 ตรงส่วนนี้ทางจังหวัดสมุทรสาครเองได้มีส่วนร่วมเข้ามาในการตรวจสอบเรื่องของการหาเชื้อด้วยไหมคะ
ก็ ตอนนี้มีการตรวจสอบอยู่ก็ยังจำกัดบริเวณอยู่ในบริเวณของตลาดกุ้งนี้อยู่แล้วก็ในรายละเอียดเนี่ยผมคิดว่าทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็คงมีการกระบวนการสอบสวนโรคแล้วก็สามารถแจ้งให้ทาง
ค่ะ
สมุทรสาครเนี่ยได้รับทราบเพื่อหาทางแก้ไขในระยะ ยาวต่อไปครับ
ค่ะ
แล้วตลาดมหาชัยกับตลาดกุ้งนี่คืออยู่ห่างกันไหมคะ
ก็ ห่างกันพอสมควรครับ
แล้วตลาดกุ้งเนี่ยคือล่าสุดปิดไปแล้ว
ประมาณ 2 กิโลนะฮะครับ
แต่ตลาดมหาชัยนี่คือจะมีการสั่งปิดหรือเปล่าคะ
ยังไม่มีครับยังไม่มีของการพบผู้ติดเชื้ออยู่ในบริเวณของตลาดมหาชัยแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีนะฮะเพราะนั้นต่อไปเนี่ยเราก็จะมีการ เคลื่อนที่ไป ตรวจสอบในบริเวณต่างๆซึ่งเป็นที่ชุมชนแล้วก็เป็นที่พักอาศัยของ แรงงานต่างด้าวด้วยครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
ดังนั้นเห็นบอกว่าทางจังหวัดในเก็บเชื้อตัวอย่างไปทั้งหมดเนี่ย 4,000 กว่าตัวอย่างใช่ไหมคะที่ตอนนี้ยังรอผลกันอยู่ใช่ไหมคะวันนี้จะมีการรายงานผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมอีกไหมคะท่านผู้ว่าคะ
ก็วันนี้ที่ยังค้างอยู่เนี่ยคือเนื่องจากว่าตัวเลขตรงนี้มันยังไม่นิ่งนะฮะตรงที่ผมแถลงไปเนี่ยมัน เก็บไปแล้วเนี่ย 2,500 กว่า แต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็ยังดำเนินการเก็บไปตลอดตามยอดเมื่อคืนเนี่ยคือ 2,500 กว่าเจอแหละ 516
ค่ะ
ค่ะ
ทีเนี้ยก็ยังเหลือที่ยัง ผลที่ยังไม่ออกมาอีกประมาณเกือบประมาณ500นะฮะ ซึ่งคงจะออกในวันนี้แล้วก็อาจจะมีพ่วงที่มันเก็บเพิ่มเข้ามา
อืม
ก็รวมไปถึงประเด็นที่ว่า 4,000 กว่าเพิ่มเข้าไป 5,000 กว่าเนี่ยเป็นยอดที่มันเคลื่อนที่ตลอดเพราะว่าเดิมทีเนี่ยอย่างเมื่อวันซืนเนี่ย
ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยก็อนุญาตให้พูดง่ายๆว่าตั้งเป้าหมายไว้ว่าอย่างต่ำเนี่ยก็คงจะถึงหมื่นนะหรือว่า จะสามารถตรวจสอบได้มากกว่าหมื่นก็ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ยินดีอันนี้ถือว่าเป็นความ โชคดีของคนสมุทรสาครที่ได้อาศัยตรงนี้ปริมาณที่ค่อนข้างมากตรงนี้
ค่ะ
เป็นตัวคัดกรองตัวหนึ่งที่มีประสิทธิภาพครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะทีนี้อุปกรณ์ทางด้านการแพทย์เพียงพอไหมคะเพราะว่าล่าสุดมีการโพสต์ขอรับหน้ากาก N95 แล้วก็ชุด PPE ของทางโรงพยาบาลท่าฉลอมด้วยค่ะ
ครับก็โดยส่วนปกติเนี่ยฮะเราถือได้ว่าเพียงพออยู่แต่ว่าถ้าได้รับแรงเสริมเนี่ยอย่างเรื่อง
อืม
ชุด PPE หรือหน้ากาก N95 เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้เราทำงานได้อย่างคล่องตัวมากขึ้นแต่โดยปกตินะปัจจุบันเนี่ยเพียงพอครับ
ค่ะ
ดังนั้นตอนนี้ถ้ามีใครจะบริจาคหรืออะไรยังไงกับทางโรงพยาบาลก็ยังรับได้อยู่นะคะทีนี้พูดถึงวันนี้ค่ะท่าน
ยังรับได้อยู่ครับยังรับได้อยู่
การเลือกตั้งอบจ.ยังคงมีอยู่ไม่เลื่อนใช่ไหมคะยังไงก็คงจัดให้มีการเลือกตั้ง
ไม่เลื่อนฮะยังมีอยู่แต่ผมย้ำไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่า
ค่ะ
การ เลือกตั้งอบจ.เนี่ยถือเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นและเป็นการใช้สิทธิ์ในระบอบประชาธิปไตย
ค่ะ
การปกป้องดูแลตนเองเนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับ covid-19 เนี่ย ต้องทำอย่างมีประสิทธิภาพแล้วเผอิญทางหน่วยเลือกตั้งทุกหน่วยเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้รับการดูแลในเรื่องนี้ตั้งแต่ก่อนเกิดเรื่องเนี่ยมากเป็นพิเศษอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการลดจำนวนคนการจัดตั้ง
ค่ะ
คูหาแยกต่างหากสำหรับคนที่คัดกรองแล้วจะมีไข้ หรือว่าการมี
ค่ะ
หน้ากากอนามัยสำรองเตรียมไว้ให้กับทุกหน่วยซึ่งเราไม่ได้ส่งเสริมให้ ทุกคนเนี่ยไปใช้หน้ากากอนามัยสำรองนะเราอยากให้การใช้สิทธิ์เนี่ย มีความเตรียมการพร้อมมากขึ้นแต่เราเผื่อว่า
ก็คือเตรียมทุกอย่างไปจากบ้าน
บางคนที่มีปัญหาจริงๆก็เตรียมพร้อมเรื่องนี้ไว้ให้ครับ
ค่ะ ได้ค่ะชัดเจนค่ะเดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวขอตรวจสอบกับท่านผู้ว่าอีกครั้งนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะท่านวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ครับขอบคุณ ครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะนะคะท่านก็ทำงานหนักตั้งแต่เมื่อคืนจนมาถึงเช้าวันนี้ก็ยังให้สัมภาษณ์กับทางเรานะคะยืนยันว่าวันนี้ถ้ามีความคืบหน้าเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อก็จะมีการแถลงออกมาอีกแน่นอนนะคะเรื่องของการเลือกตั้ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
อบจ.วันนี้ยังคงจัดอยู่นะคะขอให้ไปใช้สิทธิ์กันด้วยแต่ขอให้ดูแลตัวเองให้ดีหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์เตรียมไปด้วยนะคะ
นี่ต้องเตรียมความพร้อมเลยนะคะ
ค่ะ